สวัสดีนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับเป็นการคำนวณเลขท้ายนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองชุดนะครับ จับสูตรสองสูตรนะครับ มาชนกันนะครับ ก็ได้เลขเหมือนกันเลยนะครับ มาดูสูตรของชุดแรกนะครับ ก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับ หกตัวนะครับ แล้วก็รางวัลเลขท้ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของรางวัล สามตัวนะครับ ดูนะครับ มาเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ บวกเจ็ด บวกห้า บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกสองนะครับ ก็จะได้สามสิบห้านะครับ เราก็จะใช้เลขท้ายนะครับ เลขท้ายเราได้ห้านะครับ เรามาดูนะครับ งวดต่อไปนะครับ ออก ห้า หก นะครับ ก็ห้าเข้านะครับ คำนวณต่อนะครับ ศูนย์นะครับ บวกแปด บวกหก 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 บวกสองนะครับ แล้วเท่ากับยี่สิบแปดครับ เลขท้ายเราคือแปด งวดต่อไปครับ สองตัวท้ายครับ ออกหนึ่งแปดนะครับ ก็เข้านะครับ สูตรนี้นะครับ ต่อนะครับ ก็ศูนย์ บวกเจ็ด บวกแปด บวกสอง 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 บวกกันได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ เลขท้ายเราคือหนึ่ง เลขที่ออกนะครับ สองตัวท้ายครับ งวดต่อไปคือหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งเข้าครับ แปด บวกเจ็ด บวกสี่ บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกสอง ผลลัพธ์ได้สามสิบห้านะครับ เลขท้ายเราคือสามห้า เลขที่ออกงวดต่อไปครับ ออกสี่ห้าครับ เข้าห้าครับ จะเป็นเลขท้ายตลอดนะครับ ต่อมาครับ เก้า บวกเจ็ด บวกห้า บวกสอง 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 ผลลัพธ์ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ตัวท้ายเราคือเจ็ดนะครับ รางวัลสองตัวครับ ออกหนึ่งเจ็ด เข้าแล้วนะครับ ทีนี้มาดูงวดล่าสุดนี้นะครับ วันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ สิบหกมิถุนา เก้า บวกหก บวกเจ็ด บวกหก บวกหก บวกสอง นะครับ ผลลัพธ์เท่ากับสามสิบหก อันนี้เราได้หกแล้วนะครับ งวดต่อไปนี้หกต้องมานะครับ เดี๋ยวมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้แล้วก็กับอีกสูตรหนึ่ง เลขท้ายสามตัวตรงนี้นะครับ ใช้เหมือนกันเลยนะครับ คือตัวเลขอ่ะจะเหมือนกันเลย ที่คำนวณมาเหมือนกันเลยนะครับ ดูนะครับ เหมือนกันเลย ห้า เจ็ด เจ็ด สอง หก สี่ อะไรพวกนี้ครับ ใช้เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าสูตรการบวกจะต่างกันนะครับ เอามาดูสูตรนี้นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรนี้ครับ เจ็ด บวกสอง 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 บวกเจ็ด บวกศูนย์ บวกห้า บวกเจ็ด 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 จะบวกกันเยอะหน่อยนะครับ ก็ได้เท่ากับสี่สิบหกครับ อันนี้ ใช้ เลขท้ายนะครับ เหมือนเดิม เลขที่ออกครับงวดต่อไปครับออกห้าหก หกเข้านะครับ แล้วก็ศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดบวกเจ็ดบวกหกบวกหกบวกหกบวกเจ็ดนะครับได้หกสิบเอ็ด เลขท้ายเป็นหนึ่งนะครับ เลขที่ออกครับออกหนึ่งแปด หนึ่งเข้าครับ ใช้เลขเหมือนกันกับชุดที่แล้วเลยนะครับแต่วิธีสูตรการคิดจะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับศูนย์ บวกสองบวกสองบวกสองบวกเจ็ดบวกสองบวกแปดบวกสองบวกสองบวกเจ็ดบวกกันได้สามสิบสี่ตัวท้ายเราคือสี่นะครับ เลขที่ออกงวดต่อไปคือหนึ่งสี่ ก็เข้าสี่ ต่อไปครับแปดบวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกกันนะครับได้หกสิบสี่ เลขท้ายคือสี่ เลขที่ออกงวดต่อไปคือสี่ห้านะครับเข้าสี่ครับ บวกต่อครับเก้าบวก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 เจ็ดบวกสองบวกห้า บวกสองบวกสองบวกเจ็ดนะครับบวกกันได้หกสิบเอ็ดนะครับเลขท้ายคือหนึ่ง เลขที่ออกงวดต่อไปครับล่าสุดนะครับออกหนึ่งเจ็ดนะครับเข้าหนึ่งนะครับ มาหางวดล่าสุดนะครับเก้าบวกแปดบวกแปดบวกแปดบวกหกบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกหกบวกหกบวกเจ็ดนะครับบวกกันได้หกสิบหกครับ เลขหกครับ จากที่เราคำนวณมานะครับทั้งสองชุดนะครับก็ จะตามนี้นะครับชุดที่หนึ่งนะครับ เราก็ได้หก ชุดที่สองเราก็ได้หกนะครับ สองสูตรนี้คำนวณได้ตรงกันนะครับ ก็รอดูนะครับ งวดที่ถึงนี้นะครับ คำนวณได้หกนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปต่อไปครับ